ต้องรอแก๊กดึงว่ะอุ้ยได้อีกได้อีก10 10 10 10 10 10 10 10 10 10 10ระวังระวังยกไปแล้วอุ้ยสวยสวยว้าวพระเจ้าว้าวว้าวครั้งก่อนเมื่อนานมาแล้ว นานตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ได้มี channel หนึ่งถือกำเนิดขึ้นและ channel นั้นก็ชื่อว่า just for Ryoma โอเคนะครับผมไม่ลีลานะฮะวันนี้เราจะมาเล่น Ryoma กันใน patch ใหม่นะครับ <laughs> จะลีลาทำไมวะเนี่ยโอเคคือผมอยากจะลองอะไรบางอย่างนะฮะซึ่งก็คือ Ryoma full damage เว้ยใน patch ใหม่แบบ patch ใหม่เลย patch ปัจจุบันณตอนนี้เลยนะครับแบบ full damage แบบไม่ใส่ Frost Cape อ่ะมันจะเป็นยังไงในการยืนเลนนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ย นานๆทีนะครับผมได้เล่น Ryoma นะ <laughs> ปกติเล่นแต่ sup เอ้ยโอเคมาวันนี้เรามา offlane กันบ้างนะครับก่อนจะไปแนะนำ item กันสักเล็กน้อยกันเหมือนเดิม Signature รองเท้าสีฟ้าใส่แล้วฟ้าไม่ผ่าแน่นอน Broken Spear ถึงจะไม่มีเมียแต่มันก็หน้าตาไม่เหมือนหอกอะไรวะเนี่ย Omni Arm ที่ปรับมาแล้วก็สลามเรียกพี่มุรามาสะหน้าตาเหมือนดาบสมุไรแต่เอาจริงๆมันเจาะกรอบไม่ได้นะแทงเหล็กไม่เข้าหรือเปล่าวะต่อมาเป็นท่าไม้ตายดาบแดงแรงฤทธิ์ที่แรงที่สุดในเกมที่สุดท้ายจะเลือกเป็นอะไรก็ได้ส่วนใหญ่ก็เป็นเกาะเกิดกันนะจ๊ะส่วนพลังแฝงผมจะใช้เป็น Curse of Death นะครับผมตีระเบิด3ครั้งนั่นเองนะฮะแล้วก็เรื่อง rune จะใส่เป็น Onslaught Assassinate แล้วก็ Dragon Claw นั่นเองเราช้าเข้าเกมกันเลยดีกว่านะ
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ID เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ID เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการด้วยนะครับผมอยู่กับผมใน Just คนเดิมคนรายการ Just for Game นะครับโอ้ยผมแย่ตาโอเคนะฮะวันนี้เรามา <laughs> ได้มีโอกาสเล่น Ryoma แล้วทำไมทีมกูมีแต่ diamond วะเนี่ยอุ้ยมาวันนี้ผมมากับเรียกได้ว่าน้องในกิวนะฮะท่านผู้ชมนี่เขาเรียกได้ว่าเป็นแกร็กอันดับจังหวัดกันเลยทีเดียวเฮ้ยไม่ใช่จังหวัดระดับภาคเนี่ยบอกเลยวันนี้ผม มีโอกาสได้เล่น off นะฮะเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาเป็น main แก๊กนะน้องผมเองนะ <laughs> น้องในกิวน้องในกิวและเหมือนว่าผมจะเจอฟอร์เรนนะคิดว่านะ Let's go ลุยกันโลด up skill 2มาก่อนมัน ฝั่งตรงข้ามได้ Riktor ไปนะฮะท่านผู้ชมซึ่ง แน่นอนว่าต้องระวังพุ่มไม้ฮะ มันต้องมามันต้องมีมันต้องมาไม่ซ้ายก็ขวาแน่ๆ หรือมันอาจจะอยู่ซ้ายผมว่ามันอยู่ซ้ายแน่เลย Riktor นะครับเพราะว่า Riktor ตัวจริงต้องมางัดกลางฮะเอาแล้ว mage กูไม่ตื่นเหรอ โอ้เย้ Riktor อยู่ไหนไม่รู้ mage ไม่ตื่นนะผู้ชม mage หลับ <laughs> นี่ไง Riktor มาแล้ว <laughs> ผมเอา creep mage หมดแล้ว <laughs> mage แล้วขอโทษด้วย แต่นายไม่ขยับนะ mage โอ้โหยังไม่ขยับอีก ชิบไก่แล้ว Ryoma ครั้งนี้ ลูกพ่อนานๆได้กลับมาเล่นลูกพ่อ Ryoma โอเค รองเท้ากันซีซีมาฮะลิงเราเริ่มแดงอย่างนั้นเหรอ แทงเช็คไม่มีนะ ถ้ามีจะมีเสียงนะครับผม โอเคฟึบ เด็กต้า ตรงข้ามเด็กต้าป่านี่หว่าท่านผู้ชม เด็กต้าป่านี่หว่าฟอร์เรนมาแล้ว แล้ว mage กูก็ยังไม่ขยับถึงตอน <laughs> จะมาตอนไหนเนี่ยเพื่อน <laughs> หลับแล้วใช่ไหมมึงหลับแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเดินแล้วเดินแล้วอุ้ยนึกว่าจะไม่เดิน ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเคลียร์ creep ไปฮะท่านผู้ชม มีหรือเปล่าไม่มีฟอร์เรนหายไปกลาง โอเค mage เราเพิ่งมา <laughs> เวล2 mage เวล2โอ้ mage คือเจ้าผู้เจ้าผู้ชมดับมา ไปเจอมันเจอเราโอ้ย passive เฮ้ย mage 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 ถอยมาถอยมาถอยมาหรือได้ป่ะ mage mage ได้เป้ามัน ว่าเรามัน ulti mage มัน ulti มันหมด อย่างดูเดือดดูเดือดมากๆครับท่านผู้ชม <laughs> ดูเดือดมากแต่ไม่มีใครตายสักคน โอเค ไล่ฟอร์เรนไปได้ฮะ ตแทงดูดเลือดไปครับผม Ryoma ก็ยังไม่ได้ว่าเป็นตัวต้นเกมที่เก่งมากนะฮะ แต่ late ไปโอ๊ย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  เนี่ย late ไปก็ ผมพูดตรงๆเลยนะ สู้ฟอร์เรนไม่ได้ฮะ <laughs> late ไปสู้ฟอร์เรนไม่ได้แค่นั้นแหละฮะท่านผู้ชมโอเค เพราะฉะนั้นต้นเกมเราต้องกดฟอร์เรนให้อยู่หมัดฮะเรียกว่าให้อยู่หมัดนะ Ryoma มันไม่ใช้หมัดนี่หว่า มันใช้ไอ้นี่ ปลายหอก เออ ให้อยู่ปลายหอกปลายเงา มันเป็นหอกหรือมันเป็นเงาวะเนี่ยฟอร์เรนเล่นเหมือนเราเลยฮะ เคลียร์กลางอยู่ในพุ่ม แน่ โอ้ยโอ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วฟอร์เรน สักหมัดปลาเพื่อน เอายังไง เอ้ย ตัด อุ้ย skill หมด โอ้ passive ก็เพิ่งมา บ้าเอ้ยอ้าว Riktor มาแล้วชิบหายแล้ว โอ้โห flick ใส่เลย flick ใส่เลย โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว อ้อมก่อนอ้อมก่อน โอเคฮะ เลือดครึ่งหนึ่งกันได้อยู่มั้ง ต้องไปเอา creep ก่อนฮะ เล่นเร็วมะ เรียกได้ว่าต้อง พยายาม tag เพื่อนเยอะๆนะฮะท่านผู้ชม แล้วเราจะรวยต้นเกมแล้วเราจะสบายครับผม เรียกว่านอนหลับฝันดีนะครับ เหมือนผ้าปูที่นอนโตโต้นะครับ <laughs> สปอนเซอร์ไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้จ่ายเฮ้ย แต่ฟอร์เรนไม่มา โอเค เราดูดช่วย เราดูดเลือดนกได้นะครับ โอเค ผมว่าผมได้เปรียบฟอร์เรนนะ จากรูปแบบตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่าผมได้เปรียบฟอร์เรนนิดๆนะครับ เพราะว่า คิดฟอร์เรนไม่ได้นกสักตัวเลยฮะ เราเอาเพีย <laughs> เราเอาหมดเลย โอเค แต่จะฆ่ามันยังไงฆ่ายากมาก เมื่อกี้โอ้ยเนี่ยจบจบเอ้ยอย่าให้มันดอกโอ้ยมันติไปแล้วเออใครวะใครวะใครวะเดี๋ยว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  เห็นอะไรแดงๆเห็นอะไรแดงๆอะไรแดงๆเด็กสตาร์ เพื่อนไปไฟกันเลนบนโอเคเอ้าสวยครับตัดกลางให้โอเค เด็กต้ามันมาป่าวะผมจะลองตีกลางดูนะ แต่ตีไม่เข้าหรอกมาจริงมาจริงถอยดิครับรออะไรล่ะครับ เกลียดเด็กต้าว่ะ <laughs> มันจะตายมันกด ulti เราตอนมันกด ulti เราอ่ะเรา skill หมดนะครับเราจะ skill หมดไปกับการเรียกว่าตอนเลือดมันตอนแรก นะครับผม เกมนี้ทำไมมันดูไม่มีอะไรอย่างเลยวะเนี่ยท่านผู้ชม ปิดคลิปเลยดีไหม <laughs> น่าเบื่อ น่าเบื่อว่ะฟอร์เรนมึงดักป่ากูใช่ไหมเนี่ยเออจะปั๊บ ไม่ดัก อุ้ยใครแก๊กอุ้ยน้องผมตายห่าแล้วแก๊กผม คลิปไก่แล้วฮะ เมดอย่างนั้นเหรอ ขอแทงเลยครับขอแทงเลยครับ โอเคโอเคโอเค ได้อยู่นะเฮ้ยลิกเฮ้ยฟอร์เรน ดักกูปะเนี่ยไม่ดักเฮ้ยมันลงล่างมันลงล่างฮะ สู้ฟอร์เรนได้ปะวะ คิกซี่มาช่วย อุ้ยนึกว่ามันอยู่ คิกซี่เอ้ยคิกซี่มาจริงคิกซี่มาจริง มาช่วยมาช่วยโอเคมาเนียนๆเพื่อนมาเนียนๆเอออย่างนั้นแหละ ชึบเอ้าโดนโดนโดนเพื่อนโดนโอ้โหแล้วมึงยกสวยมากครับ เออ <laughs> การยกแห่งประวัติศาสตร์มันยืนอยู่อีกที่ยกอีกที่เลยเหรอ <laughs> สุดจัด คิกซี่เมดผมตึ๊ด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  ไม่น่าได้โอเค ตัดนกก่อนแล้วกันนะฮะ จะโอ้ยทำไมภาพแหลกวะเนี่ย โอ้ยเน็ต ping เด็กต้าก็ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มว่ะท่านผู้ชมเกมนี้มันดูไม่มีอะไรจริงๆเลยนะ <laughs> ดูดิสกอร์ 4-1 โอ้โห แล้วแบบ5 นาทีจะ6 นาทีละสกอร์ 4-1 4-1 คือแบบฆ่ากันน้อยมาก save กันแบบสุดๆตีอุ้ยฟอร์เรนจ๋าแทงแทงแทงแล้วก็วิ่งนะฮะ คือเอ้ยเมื่อกี้เห็นที่ผมทำเมื่อกี้ไหมท่านผู้ชม ปึ๊บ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 ถ้าท่านผู้ชมเจอฟอร์เรนแบบว่าช่ำๆอ่ะท่านผู้ชมโอเค โอ้ยนี่ออกก่อนโอเค คือแบบเมื่อกี้เป็น trick นะเป็น trick คือถ้าเจอฟอร์เรนแบบช่ำๆอ่ะถ้าเขาจะเข้าหาตัวเราอ่ะท่านผู้ชมแล้วเรา skill หมดนะฮะให้แทงแล้ววิ่งเลยนะฮะอย่าแทงแล้วอย่าแทงแล้ว <laughs> อย่าแทงแล้วยืนใส่กับมันนะท่านผู้ชม เข้าใจอารมณ์นี้ปะอุ้ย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 มันสลับแล้วเหรออุ้ยบนเราแตกเหรอ ไม่นะไก่แล้วครับจิบไก่แล้วครับเราเสียบนก่อนได้ไงเนี่ยเมดมึงลุยกับกูปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะใครจะแรงกว่าหลบได้ดีครับรออะไรล่ะครับ คิกซี่ยกโอ้โหยกแม่นมากยกแม่นจริงๆคิกซี่คนนี้เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย โอ้ยยังไม่ ฟอร์เรนสลับแล้วฮะท่านผู้ชมโอ้ย อยากมี flicker ไปแทง สกอร์ฆ่ากันเพิ่ง4-4โอ้โหนี่มันการเดินเกมแบบว่าระดับการแข่งฮะอุ้ย ลิงฆ่าเซริก้าได้ฮะสวย เทลก็ตายครับ ผมไปช่วยได้ไหมเนี่ยหรือผมต้องดันต่อผมจะเอายังไงฟอร์เรนขึ้นมาหาผมแล้วผมดันต่อดีกว่าสัก wave ให้มันพะวงฮะให้มันภาวะพะวง ภาวะพะวงพะวงภาวะ อมนี่อาร์มาแล้วฮะเรียกว่า full damage ฟอร์เรนขอจ้วงหนึ่งทีขอจ้วงแบบสวยๆฟอร์เรน เอาดิฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรน ฟอร์เรนมันจะพุ่งมาปะล่าได้บ้านได้บ้านได้บ้านเฮ้ยเทลทำไมไม่ไปล่าง ปุ๊บ ในป่าปะวะปั๊บปั๊บ ไม่มีโอเคครับและณตอนนี้แกล็กน้องผมก็อยู่เลนล่างคนเดียวครับ <laughs> Riktor นายฆ่าเราไม่ได้หรอกเราพลิ้วไหวดุจสายน้ำมีการ fight ใหญ่ฮะมีการ fight ใหญ่ตายไปหนึ่งครับผม แล้วเหมือนว่าจะเหลือ เด็กต้าเฮ้ยตรงนี้มี Riktor ก็อยู่ Riktor ก็อยู่เฮ้ยตะ เด็กต้าก็ยังไม่ตายเซริก้าก็ยังไม่ตายผมล้วงเซริก้าได้ปะวะ คือถ้าแบบแก๊กดึงมาได้แล้วก็เรียกได้ว่าเราแทงเนี่ยก็น่าจะ combo ได้ฮะ combo เดียวเลยแหละนะครับโอเค สรุปเทล <laughs> โอเคเทลโอเค <laughs> ไม่สลับก็ได้ <laughs> ไดมอนด์นะครับ โดดเข้าไปฟันแตกปะเนี่ยคือปั๊บ อุ้ยอุ้ยฟันดิวะก็แตกอยู่เรามีโอมนี่อาร์มครับ เอาละครับเอาละครับเกิดการ fight ครั้งใหญ่มัน ulti อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีเอาดูดพลาดดูดพลาดแตกตายอยู่ดีครับโอเค ulti มันหายเหมือนมีแวบๆเหมือนมีแวบๆแวบๆไปนู่นแล้วแวบๆอยู่นี่อีกตัวอีกตัวฟอร์เรลฟอร์เรลอุ้ยยาอุ้ยยา โอ้โหฆ่ากันเยอะมากเกมเนี้ย <laughs> ฆ่ากันเยอะมากดูสกอร์ผมดิ0-0-2 โอเคฮะทำไมมัน safe กันจังเลยวะเนี่ยเกมเนี้ย safe จัดจัด safe มากๆนะครับอุ้ยโอ้ย โอ้จะมาปั๊บ เดี๋ยว เจ้าโอ้ยยังภาพแหลกภาพแหลก โอ้ย รอด รอดอยู่ เพื่อนมันฆ่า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 มันเทวสู้โอ้ย โอ้ย Riktor อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ชิบหายแล้วลิงกูลิงครับถอยมาถอยมาโอ้โหเอาแล้ว เอาแล้วครับเริ่มมีกลิ่นฮะกลิ่นเรียกได้ว่า กลิ่นหม้อไหม้ฮะกลิ่นหม้อไหม้ ต้องสู้ต้องสู้อุ้ย มึง โอ้ นึกว่า ulti ไปแล้วโอ้ my god อ๋อ ตายขนาด มันเกิดแล้วอ่ะท่านผู้ชมเด็กต้านออกอะไรเนี่ยโอ้โหอย่างกับ pro player เป๊ะเลย ดาบฟาร์มลองกินุสครับโอเคผมได้มูลาแล้วฮะดาบแดงขึ้นมาครับผม Ryoma full power บางมาก <laughs> อยากจะบอกเลยว่าบางมากถึงแม้ว่า Omni Arm จะ ปรับนะครับปรับให้ได้เลือดแทนนะฮะได้เลือดแทนการดูดเลือดเนาะแต่ว่ามันก็สู้ฟอสเขียบไม่ได้อยู่ดีว่ะแต่ว่า Omni Arm มันก็มี buff ที่แบบเราใช้ skill แล้วเนี่ย เราจะฟันแล้วก็ได้ damage เพิ่มนะฮะ เรียกว่า full damage เต็มที่วันนี้ ผมน่าจะ combo เดียวพวกตัวบางๆตายได้อยู่นะแต่ว่าผมจะเข้ายังไงนี่สิปัญหาแทง แก๊กดึงโอ้ยโอ้ยสวยมากสวยมากสวยมากยังไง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  มาหาลูกบอลนายหรือเปล่า ต้องรอแก๊กดึงว่ะอุ้ยได้อีกได้อีกสิบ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 ระวังระวังยกไปแล้วอุ้ยสวยสวยว้าวพระเจ้าว้าวว้าวว้าว ว้าวมันจะไอตัวข้างล่างนี่จะตายโอ้โหแล้วมึงมายังไงมึงมายังไงเลือดมันเต็มเลยฆ่ามันหน่อยฆ่ามันหน่อยเออ อีกตัวอีกตัวเที่ยวเที่ยวอีกตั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 วเที่ยวเที่ยวเที่ยวตามไปเที่ยวเที่ยววิ่งวิ่งสู่ฟัดหนังอินเดียหนังอินเดียหนังอินเดียเที่ยวดักเที่ยวดักครับท่านผู้ชมในช็อตนี้ฮะในช็อตนี้ฮะเป็นช็อตที่ลุ้นระทึกมากแล้วเทลยิงโอ้โหลงทุน ulti เลยเหรอ ใจจะขาด ใจจะวายไปกันต่อท่านผู้ชม026 026 สกอร์เราแบบโอ้ย ยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยอะ เกมนี้ถือว่าอุ้ยเล่น safe ว่ะแต่ละฝั่ง safe มากๆ save my life save ดื้อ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 โซโล่มังกรดีกว่านะฮะท่านผู้ชมไม่มีอะไรทำฟอร์เรนอยู่บน น่าจะไม่เห็นเราเนาะโอเคโอเคอุ้ยมึงมาไงโอ้โห กูจะตีจะตายแล้วมาลัดหน้าด้านมากเลยหน้าด้าน <laughs> ทำไมหน้าด้านแบบนี้อ่ะโอ้โหเราต้องดันไว้แล้วแบบต้องรีบไปรวมอ่ะท่านผู้ชมเราต้องเล่นแบบนี้เว้ยเกมเนี้ย ซีเรียสสิอุ้ยแต่ว่ามันปล่อยกลางเฮ้ยผมดันยาวได้ ผมดันยาวได้ปั๊บปั๊บปั๊บ ไอ้เจ้า กันไว้เพื่อน ขอแค่ไม่ตายโอ้ยเหลือเมดเหลือเมดกับเทลได้ป่าวะอุ้ยแม่งมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรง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 เกินแรงเกินแรงเกินเฮ้ย Riktor มาแล้ว Riktor มาแล้วท่านผู้ชม ลบลบลบวับเอาพุ่มนี้พุ่มนี้พุ่มนี้ อุ่นกายสบายใจอุ่นกายสบายใจอุ่นกายอุ่นก็บ้าแล้วกูไปแล้ว บ้าเอ้ยอย่าเข้ามา เออ รอดเอ้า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  พี่เบื่อกู ว้าว ว้าว ขอบคุณน้องผมมากๆที่ช่วยชีวิตผมครั้งนี้เอาไว้แกล็ก อ้าวมันมี02027อ๋อมึงขิงสกอร์กูว่างั้นฟอร์เรน โอ้กู027นี่กูผิดเหรอฟอร์เรนดู assist กู7ตัวเลยนะฟอร์เรน <laughs> กูช่วยเพื่อนไป7ครั้งเลยนะในการฆ่าเนี่ย เฮ้ยแล้วดึงได้สวยดึงได้สวยช็อตนี้ ต้องตายห่านแล้วไม่นางเซริก้าตายไปตามต่อได้ตามต่อได้ตามต่อได้ตามต่อจุดชี้น้ำลายตามต่อได้นี่ไงได้คิวมาแล้ว ยังไงฟอร์เรนเอาปะล่ะเอาปะล่ะ <laughs> อายนะจะมาเยือนอุ้ย มี2 Riktor ดันอยู่ Riktor ดันอยู่อุ้ยดึงวืดโอ้โห อุ้ยถ้าได้นะแต่มันมี ulti อยู่นี่สิ ผมเกลียดเด็กต้าตอน ulti ว่ะ ปั๊บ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 สัวเขาให้ไส้แตกไส้แตกไส้แตกสลายขาดมัน ulti แล้วมัน ulti แล้วมัน ulti แล้วแต่ Riktor มาโอ้โหเลือดเป็นบาร์โค้ดเลย <laughs> สู้ได้ปะเนี่ยสู้ได้ปะเนี่ยเฮ้ยจ้าฮ่าอ้าตายมึงเอาดิ Riktor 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 แล้วไงเลือดเยอะแล้วไง ผมว่าผมใส่มันได้นะผม <laughs> กูจะ1-1เอา carry มาทำไมเนี่ยโอ้ยเซริก้า ตัวไอ้ตัวเผือกก็เราตอนนี้338นะฮะเมื่อกี้กล้องผมดับไป <laughs> เมื่อกี้กล้องดับ <laughs> กล้องดับขออภัยด้วยโอ้แล้วมันตึงมือเฉยฮะทุกผู้ชมเกมนี้ เรียกได้ว่า ไปไปมามาอาจถึง20นาทีได้เลยเนี่ยทีมเราตัวกันบ้านก็โอเคอยู่ฮะมีเทลมีคิกซี่ แต่ว่าอย่าพลาดไฟแค่นั้นแหละ ฝั่งมัน ดึงมาแม่นๆนะเพื่อนแม่นๆแม่นๆแม่นๆน้องน้อง แม่นๆต้องแม่นๆ ขอเข้าไปเสียบเล่นๆสักตัวตึ๊ดๆๆๆๆถ้าดึงได้พวก carry พวกอะไรแบบเนี้ยอ้าว ได้ฟอร์เรน มันฟิกอุ้ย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 ยืนอยู่ตรงหน้ายืนโอ้ไม่เดี๋ยวเอ้า ลิงไปดัน บ้าเอ้ยลืมดู โอ้โหจบลิงทุบตายทุบตายทุบตาย ลิงมีใครฮะลิงมีใครลิงมีใครลิง โชว์เผาโชว์เผาโชว์เผาเร็วโชว์เผากูต้องพึ่งมึงต้องพึ่งมึงแล้วต้องพึ่งมึงแล้วจริงๆลิงเฮ้ยแล้วมึงไม่ตีมันน่ะลิงเอา แล้วมึงโดดตีลังกาเมื่อกี้ทำไมมึงไม่ทุบมันตั้งแต่แรกอะลิง โอ้โหเห็นอย่างนี้กูก็เคยเล่นลิงนะโดดไปแล้วมันทุบได้ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมโดดแล้ววิ่งแบบไม่ทุบอะไรเลยอะแพ้คิกซี่บอกแพ้สิรออะไรล่ะ <laughs> แพ้สิ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ทำไมลิงไม่ทุบ Riktor ตั้งแต่แรกวะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมผมไม่ได้ตาฝาดนะ คือแบบเขาโดดด้วย skill 2ฟึบแล้วเขาแบบวิ่งวิ่งแบบวิ่งแบบดุมๆอ่ะ เออโอเคอ่ะกูไม่เสียดาวแล้วกันละ <laughs> กูไม่เสียดาวแล้วกัน MVP เป็นเด็กต้า ไหนเราไปดูสกอร์ฟอร์เรนที่มันขิงสกอร์เรากลับมานะฮะฟอร์เรนมึงสกอร์โอ้โห 6.5 ก็ตาย 4 ตายเท่ากันเลยเราฟอร์เรนอะ แต่ผมรู้สึกว่าผม อันนี้อยู่วะ ลิงโอ้โหมัน fight สุดท้าย มันพลาด fight สุดท้ายอ่ะผมลืมดูลิงไปเลย ผมจ้องแต่เซริก้าท่านผู้ชมผมจ้องเซริก้ามากเกินไปจนแบบอยากจะโดดเข้าไปหามัน แต่โดนอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมรู้ไหม <laughs> โดนยกจาก โรลิออนกลับกลายเป็นว่าหายนะมาเยือนทีมเลยครับ โอ้โห แล้วช็อตสุดท้ายลิงโอ้โหลิงก็น่าจะตี Riktor ให้ตาย แล้วก็รีบวิ่งกลับบ้านกันบ้านกับแก๊ก โอ้โหคิดไปก็แค่นั้นแหละฮะท่านผู้ชม อดีตมันย้อนไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สนุกสนุกนะครับโอ้โหนานๆหันมาจับลูกรักทั้งทีนะฮะท่านผู้ชม <laughs> แพ้แบบไม่อนาถมากเออไม่อนาถมากแบบแพ้ fight สุดท้ายจริงๆอ่ะโอ้โหลิงดัน เออ โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับชมและรับฟังนะครับรับชมใครชอบกดไลค์ใครใช่กด love ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าจะเป็น spoil หนังนะครับสำหรับวันนี้ see you again next time และเจอกัน